แสงไฟส่องประกายระยิบระยับทั่วงานเลี้ยงรับปริญญาของมนตราสาวน้อยร่างบางกับรอยยิ้มหวาน ที่ยืนยิ้มต้อนรับแขกที่มาเยือนอย่างอารมณ์ดี สายตาสำรวจมองไปทั่วงานไปสบตาเข้ากับต้นกล้าหนุ่มรูปหล่อที่กำลังมองมาทางมนตราสาวน้อยแสนสวย ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับคุณมนตรา ต้นกล้าเอ่ยขึ้นพร้อมกับยื่นดอกกุหลาบสีแดงให้มนตรา ขอบคุณค่ะ มนตรารับดอกไม้มา มนตรารู้สึกราวกับว่าในขณะนั้นมีแค่มนตราและต้นกล้าเพียงสองคนเพราะความหล่อของชายหนุ่มดังต้องมนต์สะกด ทั้งสองคนตกหลุมรักกันในวินาทีแรกที่ได้พบกัน 5 ปีต่อมาทั้งสองได้แต่งงานกันและได้ใช้ชีวิตคู่ร่วมกันเป็นเวลา 6 เดือน ต้นกล้าต้องได้เดินทางไปปฏิบัติภารกิจด่วนที่ต่างประเทศเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว การรอคอยการกลับมาของต้นกล้ามันช่างเป็นช่วงเวลาที่โหดร้าย และทรมานอย่างที่สุดของมนตราที่เฝ้ารอวันแล้ววันเล่าแต่ไม่มีข่าวของต้นกล้าเลย มนตราเฝ้าติดตามถามข่าวคราวของต้นกล้ากับเพื่อนๆ และหัวหน้าต้นกล้าตลอด ทุกคนได้แต่สงสารแต่ไม่สามารถช่วยเหลืออะไรได้ จนกระทั่งเวลาผ่านไป 20 ปี มนตราได้เจอกับเอกพงษ์เพื่อนรุ่นพี่ที่เคยแอบชอบมนตรา และเข้าเพิ่งสูญเสียภรรยาไป ต่างคนก็ได้เล่าเรื่องราวต่างๆ ที่พบเจอมาต่างฝ่ายต่างให้กำลังใจซึ่งกันและกัน คอยให้คำแนะนำคอยห่วงใยกันและกัน จนในที่สุดมนตราจึงตัดสินใจแต่งงานอีกครั้งกับเอกพงษ์ชีวิตของมนตราเริ่มมีชีวิตชีวา เริ่มมีรอยยิ้มที่สดใสอีกครั้ง จนกระทั่งวันหนึ่งมนตราและเอกพงษ์ได้ไปทำบุญวันเกิดที่วัดแห่งหนึ่ง และทั้งคู่ได้เดินผ่านพระภิกษุรูปหนึ่งที่กำลังกวาดลานวัดอยู่ดูละไม้คล้ายกันคนที่เคยรู้จักมาก และทั้งคู่ก็ได้เดินผ่านไปยังศาลา แต่มนตรายังคงคิดและนึกถึงภิกษุรูปนั้นทำไมเหมือนคุ้นเคยจัง หลายวันต่อมามนตราได้พาลูกชายมากราบพระอาจารย์ที่วัดเพื่อความเป็นสิริมงคลก่อนไปเรียนต่อที่ต่างประเทศ และมนตราได้เจอกับภิกษุรูปนั้นที่ทำเอาเข่าแทบทรุด ทั้งร้องไห้ ทั้งยินดี แต่ทำไมเล่า เขาทำไมทิ้งมนตรากับลูกไปโดยไร้ซึ่งข่าวคราว พี่กล้า มนตราได้เรียกชื่อภิกษุรูปนั้นด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ พยายามรวบรวมสติปรับอารมณ์ แต่เสียงสะอื้นของหัวใจยังคงก้องอยู่ และทั้งสองจึงได้ถามทุกสุข ซึ่งกันและกัน มนตรา ท่านทำอะไรอยู่ที่ไหนคะ ทำไมถึงหายไป ต้นกล้า ตั้งแต่เราบินไปทำงาน เมืองที่ไปนั้นอยู่ในภาวะสงคราม มนตรา มันเกิดอะไรขึ้นคะ ต้นกล้า พอไปได้เดือนหนึ่ง เราถูกจับเป็นเชลย มนตรายิ่งได้ฟังก็ยิ่งเสียใจ แล้วมนตราสังเกตร่างกายและใบหน้า ภิกษุต้นกล้า ที่เต็มไปด้วยแผลเป็นยิ่งทำให้หัวใจเจ็บปวดยิ่งนัก ต้นกล้า เราไม่สามารถทำอะไรได้ ทุกคนได้ทำเต็มที่แล้วเราเข้าใจ ต้นกล้าแล้วโยมเราเป็นไงบ้างสบายดีไหม มนตราสบายดีเจ้าค่ะ ต้นกล้าแล้ววันนี้โยมมาทำอะไรล่ะ มนตราพาลูกชายมาหาพระอาจารย์ก่อนไปเมืองนอกเจ้าค่ะ ต้นกล้ามองเด็กหนุ่มหน้าตาดี บุคลิกท่าทางนอบน้อม แววตาดูช่างอ่อนโยน ดูดีทุกอริยบท มนตราท่านคะนี่คือภพกล้า ลูกชายของเราค่ะ มนตราพูดทั้งน้ำตาทุกคนตกอยู่ในภาวะนิ่งเงียบไปครู่หนึ่ง และแล้วมนตราก็ได้บอกให้ภพกล้าเข้าไปกราบพ่อ ภพกล้าค่อยๆคลานเข้าไปกราบผู้เป็นพ่อและทั้งสองโผล่เข้ากอดกันน้ำตาแห่งความยินดี ได้รินไหลออกมาจากลูกผู้ชาย มนตราได้แต่นั่งร้องไห้ปาดน้ำตามองดูทั้งสองคนด้วยความยินดีมนตรา แล้วท่านกลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่เจ้าคะ ต้นกล้าอึ้งในคำถามของมนตราก่อนที่จะตอบ เรากลับมาได้สักพักแล้วล่ะ มนตราแล้วท่านทำไมถึงไม่ไปหาดิฉันกับลูกบ้าง ต้นกล้านิ่งไปสักพักก่อนตอบว่าเราไปมาแล้ว มนตราแล้วดิฉันทำไมไม่เห็นละเจ้าคะ ต้นกล้าเรามาถึงวันแรก เราก็ไปหาเลย แต่วันนั้นมันเป็นวันแต่งงานของต้นกล้าได้แต่นิ่งไป มนตรารู้เช่นนั้นกลับยิ่งเสียใจและตัดพ้อตัวเอง ทำไมเราถึงเป็นแบบนี้ ทำไมเราถึงต้องเจออะไรแบบนี้ ต้นกล้าไม่มีใครผิดใครถูกหรอกโยม อาตมาเข้าใจดี ทุกสิ่งล้วนแต่ถูกกำหนดไว้แล้ว ทั้งทุกข์และสุข เราทุกคนต่างหากที่ต้องผ่านทุกอย่างไปให้ได้ เราขอให้โยมมีสติอยู่กับปัจจุบัน มนตราท่านคะ ดิฉันขอโทษ ต้นกล้า อย่าโทษตัวเองโยม โยมทำดีแล้วเลี้ยงลูกคนเดียวเป็นทั้งพ่อและแม่คงเหนื่อยมากเลยนะ เราไม่สามารถแบ่งเบาทุกข์ความเหน็ดเหนื่อยของโยมได้เลย พูดแล้วต้นกล้าก็หยิบซองสีน้ำตาลที่วางอยู่ข้างๆตัว ยื่นให้กับภพกล้า ต้นกล้าขอให้ลูกเป็นเด็กดี ดูแลแม่ดีๆ อย่าให้แม่มีกังวล ตั้งใจเรียนนะ ภพกล้าครับ ต้นกล้านี่คือพินัยกรรม พ่อได้ตัดสินใจบวชตลอดชีวิต พ่อขอให้ลูกและแม่ของลูกมีสุขอยู่เสมอไม่ว่าจะอยู่ที่ใด มนตราท่าน ภพกล้าครับ ผมดีใจเป็นที่สุดที่ได้พบพ่อและได้กอดสักครั้งในชีวิต ผมสัญญาผมจะดูแลแม่แทนพ่อครับ พูดพร้อมกับปาดน้ำตาที่ไหลรินออกมา และโผล่เข้ากอดผู้เป็นพ่ออีกครั้ง มนตราได้แต่ร้องไห้ท่านคะ ดิฉันกับลูกขออนุโมทนากับท่านด้วยค่ะ ต้นกล้าสาธุโยม ขอให้โชคดีนะโยม พูดแล้วต้นกล้าก็เดินจากไป มนตราและภพกล้าได้เข้ากราบพระอาจารย์ที่เดินเข้ามานั่ง หลังจากนั้นต้นกล้าได้ออกธุดงค์ไปศึกษาพระธรรม เพื่อหลีกหนีความวุ่นวายของโลก และภิกษุต้นกล้า ท่านได้เป็นภิกษุที่ขึ้นชื่อว่าเคร่งพระวินัย ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ น่าเลื่อมใสศรัทธายิ่งนัก